สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ ทีมงานหกล้อดำกรีนนะครับ มารับจ็อบหน่อยนะครับหนึ่งวัน หนึ่งวันสองวันสามวัน ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โทรมาเมื่อวานนะครับบอกว่ามีงานนะครับที่บ้าน ก็เลยกลับมาจากกรุงเทพก็แวะมาหานะครับ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ก่อนนะครับ อ๋อยังไม่รอดิ มาแล้วนะครับ เหมือนไฟท้ายติด ไม่ใช่นะครับ เห็นมาแล้วนะครับ เลี้ยวรถมาแล้วนะครับ แต่กลับไปไหนไม่รู้ ล้อคันนี้ โอ้เปล่าเดียวครับ ไปไหนอีกเนาะ เสียมิ่มล้อเหล็กนะครับ มาแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้มาแล้วครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปก่อน
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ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  โอ้มาแต่เช้าแล้วบ่
ครับ
มาจากกรุงเทพใช่ไหมนี่
ครับมาถึงเมื่อค่ำๆหน่อย
มาจากกรุงเทพบ่
ครับ
อ๋อ
เห็นว่าเขา มีแต่คนอยากขับนะ ก็เลยครับ
คันนี้นะ
ก็เลยอยากจะขับกับเขาอะไม่รู้จะขับเป็นหรือเปล่ากุญแจผมของแคทน่ะ
โอ้
โอ้โห
ปกติขับแต่แคทบ่
ครับ
ทำไงจะขับเป็นที่นี่
โอ้ ต้องชี้แนะผมด้วยนะ
ฮะ
สอนผมด้วยนะ ว่าขับยังไง
ระดับปรมาจารย์เนาะ
นี่ครับ มาถึงก็ใส่เลยครับ โอ้โหไข่หนึ่งฟองมาก่อนแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> หายเลยเท่าแก่ครับยังไม่เห็นครับ
สอแสบสลักหัก สลักวัดบะให้ป่ะ
ก็ วันนั้นมัน ไม่น่าจะไม่หยุดหักอ่ะมันน่าจะหักตลอดเลย
อาจจะหักเรื่อยๆป่ะ
ครับไม่ได้จะหักเพิ่ม อ่ะโอเคครับพอหอมปากหอมคอนะครับนี่ครับจากลาด้วยกันเสียมิ่มนะครับล้อเหล็กครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับมิ้มล้อเหล็ก Channel ครับ
ครับผม